สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้แอดมายืนอยู่ที่บริเวณชุมทางหนองปลาดุกนะครับ บริเวณที่มีการ วางรางรถไฟนะครับ ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนของการ กำลังจะเชื่อม รอยต่อทางรถไฟนะครับ ด้วยไฟฟ้านะครับ นี่เป็นขั้นของการเตรียม พื้นผิวนะครับ ก่อนที่ จะมีการเชื่อมแบบไฮดรอลิกไฟฟ้านะครับ ต้องมีการเตรียมพื้นผิวก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปชมการเชื่อมแบบไฟฟ้ากันนะครับ มาแล้วนะครับ วันนี้นะครับบรรยากาศไม่ร้อนนะครับ แดดร่มลมตกอากาศเย็นสบาย เชื่อมแบบนี้นะครับ จะใช้เวลาในการเชื่อมแต่ละจุดนะครับ ประมาณ 3 นาทีกว่าๆเองนะครับ เร็วกว่าแบบเชื่อมแบบเทอร์มิตนะครับ ไฟนี่กระจายเลยนะครับ นี่นะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะมีการเชื่อมอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแอดพาเพื่อนๆไปชมเจ้า หน้าตาของเจ้า L 9000 กันนะครับ นี่เป็นล้อแบบ รางนะครับ อันนี้ล้อแบบวิ่งบนถนนนะครับ กึ่งรางกึ่งถนนนะครับสำหรับเจ้า L 9000 นะครับ สามารถวิ่งบนรางได้ด้วยวิ่งบนถนนได้ด้วยนะครับ แถมมีบูธไว้สำหรับยกรางด้วยนะครับถ้าไม่เสมอกันนะครับ ถือว่าการ ออกระบบนี้นะครับระบบไฟฟ้าแบบนี้ จุดหนึ่งใช้เวลา3นาทีกว่าๆนะครับแต่ถ้าเป็นการเชื่อมแบบ หรือว่าการออกแบบเทอร์มิก นะครับอันนั้นใช้เวลาเยอะมากนะครับแล้วการย้ายเครื่องไม้เครื่องมือค่อนข้างทำได้ช้ามากนะครับ แต่ก็ยังต้องใช้อยู่นะครับเพราะว่าเป็นการเชื่อมช่วงที่เป็น รอยต่อของรางประแจนะครับ ส่วนการเชื่อมแบบนี้นะครับก็จะเชื่อมแบบ ทางตรงอย่างเดียวนะครับเชื่อมรอยต่อสำหรับรางรถไฟที่เป็นทางตรงนะครับ นี่นะอันนี้ก็เป็นอีก ทางหนึ่งนะครับ ที่วางรางแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้มีการเชื่อมนะครับ อนาคตนะครับ บริเวณชุมทางหนองปลาดุกแห่งนี้นะครับจะเป็น สถานีใหญ่เลยทีเดียวนะครับ จะมีการ ขนถ่ายสินค้านะครับที่นี่นะครับ จากท่าเรือน้ำลึกทวายนะครับโครงการท่าเรือน้ำลึกทวายนะครับจะมีตู้สินค้าคอนเทนเนอร์ที่วิ่งมาจากชายแดนไทยพม่านะครับวิ่งมาจาก ทวายนะครับ มาสู่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ แล้วก็ วิ่งเส้น ทางรถไฟสายกาญจนบุรีนะครับ เพื่อนำสินค้ามา ขนถ่ายกันที่ ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เพื่อลง เดินทางต่อไปลงเรือที่ ท่าเรือแหลมฉบังนะครับ อนาคตข้างหน้าที่นี่ก็ถือว่าเป็นศูนย์กลางการเดินรถนะครับ หรือว่าเป็น ธุรกิจการเดินรถ การ เดินขบวน โดยรางนะครับ อนาคตก็จะมีการพัฒนาทางรางนะครับที่นี่มากขึ้นนะครับ เชื่อมเสร็จก็มีการขยับ หมอนคอนกรีตนะครับ บางทีเพื่อนๆอาจจะถามว่าการที่ขยับหมอนคอนกรีต แบบนี้ช่องว่างจะเท่ากันไหม นะครับ ขยับแค่ กะด้วยสายตาก่อนนะครับ แต่ตัวที่จะปรับเจ้าหมอนคอนกรีตเนี่ยคือรถจักรซ่อมบำรุงนะครับ 08-32U นะครับ จะเป็นตัว มาปรับอีกทีหนึ่งนะครับ จะมีการปรับแล้วจะมีการโรยหินนะครับ รวมถึงการนำหิน มาโรยนะครับ บริเวณรางทั้งหมดนะครับ แล้วใช้รถจักรบำรุงทางเจ้า LT-02 เป็นตัวปรับหินเกลี่ยหินนะครับ ส่วนเจ้าตัว 08-32U เนี่ยเป็นตัว ปรับความสูงความต่ำของหมอนคอนกรีตนะครับ ในแต่ละเส้นทาง นะครับ นี่ก็คือการทำงาน นะครับ ในโครงการรถไฟทางคู่สายใต้นะครับ ย่าน ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ วันนี้ นี่ครับ ด้านนี้จะเป็น ด้านการเตรียม ส่วนเพื่อนๆ FC ถามหลายท่านนะครับว่า เสาหม้อนะฮะเสาที่ นี่คืออะไร นี่คือชานชาลานะครับ การสร้างชานชาลาเอาไว้หน่อยเวลารถไฟจอดเนี่ย เพื่อนๆ FC ที่เคยใช้บริการรถไฟเนี่ย เวลาเราลงบันไดเนี่ย ลงไปที่ชานชาลาเนี่ยจะสูงมาก แต่อนาคตเนี่ย พื้นของรถไฟเนี่ยจะเสมอ บันไดจะเสมอกับชานชาลาพอดี ลงจากรถไฟก็เดินแบบธรรมดาได้สบายนะไม่ต้องกระโดดแบบเหมือนแต่ก่อนนะครับ เห็นไหมครับเราจะเห็นว่า ทางรถไฟย่านนี้เยอะมากนะครับอนาคตก็จะเป็น ศูนย์ถ่ายสินค้าด้วยแล้วก็ เป็นสถานีใหญ่เลยนะครับ มีการ ลงรถ ซ่อมบำรุงด้วยนะครับที่นี่นะครับ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศของชุมทางหนองปลาดุกนะครับ นั่นก็เป็นอาคารหลังใหม่นะครับที่ยัง ก่อสร้างไม่แล้วเสร็จนะครับส่วนอาคารหลังเก่าจะถูกอนุรักษ์เอาไว้นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุกชาแนลครับ ขอยาวเลยยาวยาวยาว